ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าเมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับทบทวนนะครับจำได้ไหมครับจำได้ไหมครับเดือนที่ผ่านมานะครับเทศนาเรื่อง นักสู้ผู้ไม่มีวัน แพ้ไปสู้หรือยังครับสู้ยัง ขอมือคนที่สู้อยู่นะฮะมีไหมว้าวขอบคุณพระเจ้าเราจะเป็นทีมนักสู้ผู้ไม่มีวันแพ้นั่นคือความคาดหวังของใครครับ ของอาจารย์เปาโลอาจารย์เปาโลเขียนจากที่ไหนครับ ในคุกมาเทียนนะครับติดคุกอยู่ในกรุงโรมโอ้โหคุกที่มืดแต่ก็เขียนคาดหวังว่าพี่น้องที่อยู่เมืองฟิลิปปีเนี่ย จะเป็นอะไรครับ จะเป็นนักสู้ผู้ไม่มีวันแพ้นะครับนั้นวันนี้มาต่อนะครับว่าอาจารย์เปาโลไม่เพียงจากให้เราเป็นนักสู้ผู้ไม่มีวันแพ้และอาจารย์เปาโลยังคาดหวังในสิ่งที่สำคัญที่สุดของการเป็นคริสเตียน นะครับ วันนี้ให้เปิดพระคำของพระเจ้าด้วยกันนะครับฟิลิปปีบทที่2นะครับข้อ12ถึงข้อที่18นะครับ ฟิลิปปีบทที่2ข้อที่12ถึงข้อที่18ขอให้พี่น้องได้ยืนขึ้นด้วยกันนะครับ ยืนขึ้นด้วยกันนะครับยืนขึ้นเราให้เกียรติพระคำของพระเจ้าทุกคนจะอ่านในฉบับของตนเองนะครับหรืออ่านข้างบนนะฮะเราใส่ใจในการอ่านพระคำในที่ชุมนุมนะครับในที่ชุมนุมนะครับนั่นคือคำสั่งของพระเจ้านะครับเราอ่านพร้อมกันครับ1 2 3 ให้เราร่วมใจอธิษฐานนะครับ พระบิดาเจ้าข้า ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงนำ ลูกๆของพระองค์เข้ามายังสถานนมัสการ และได้ให้เกียรติพระองค์ พระเจ้าครับเวลานี้ลูกจะกล่าวถ้อยคำ ที่พระองค์ทรงดลใจ ขอพระเจ้าช่วยอวยพรให้ลูกเข้าใจ ในถ้อยคำของพระองค์ พระเจ้าลูกขอประกาศว่าถ้อยคำนี้ เป็น ดังดาบที่จะดับลูกศรของมารซาตานที่จะฟันศัตรู แล้วก็ที่จะรู้ถึงกลอุบายของมาร พระเจ้าขอให้ลูกของพระองค์นั้น ได้ให้ถ้อยคำสำเร็จในชีวิตของเราทุกคนใน เช้าวันนี้ เราขอขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนเชิญนั่งครับ ฮาเลลูยานะครับเมื่อพระเจ้าได้ทรงสร้างโลกนี้นะครับ พระเจ้าบอกว่าอย่างไรพระเจ้าแยกความสว่างออกจากความมืดเมื่อพระเยซูเทศนานะครับบนภูเขานะครับเมื่อพระองค์เทศนาบนภูเขาพระองค์บอกว่าอย่างไรครับ พระองค์บอกกับสาวกและคนที่ฟังพระองค์ว่าท่านทั้งหลายเป็นเกลือ ถ้าเกลือหมดรสเค็มนั้นมีประโยชน์ไหมครับ ไม่มีประโยชน์หมายความว่ายังไง ท่านทั้งหลายเป็นความสว่างของโลก ความสว่างเหมือนกับตะเกียงเมื่อจุดแล้ว เอาอะไรครอบไปไหมครับ ไม่ครอบนะครับถ้าครอบมันก็จะไม่มีความสว่างฉะนั้นเมื่อเรามีตะเกียงแล้วเราไปครอบไว้ดีไหมครับ ไม่ดีฉะนั้นพระเยซูคาดหวังว่าเราจะเป็นความสว่างหมายถึงอะไรข้อที่16มัทธิวบทที่5ข้อ16ว่าเมื่อเขาเห็นการดีของท่านเขาจะได้สรรเสริญพระบิดาใน สวรรค์นี่คือการเป็นแสงสว่างนี่เป็นเกลืออย่าหยุดทำความดีบอกคนข้างๆ เอเมน นั่นแหละครับเมื่อเราทำความดีเท่ากับว่าเรากำลังส่องสว่างอาเมนฉะนั้นสิ่งที่ อาจารย์เปาโลคาดหวังไว้นะครับอาจารย์เปาโลก็พูดเหมือนอย่างพระเยซูอาจารย์เปาโลคาดหวังว่าเมื่ออาจารย์เปาโลเขียนถึงพี่น้องฟิลิปปีอาจารย์เปาโลคาดหวังว่าพี่น้องฟิลิปปีนี้จะรู้ถึงสิ่งที่พระเจ้ากำลังจะทำคือว่าพี่น้องฟิลิปปีจะต้องเป็นแสงสว่างและก็เพิ่มแสงสว่างให้กับตัวเอง อาเมน เราต้องส่องแสงอาเมน แล้วส่องได้ยังไงอ่ะมีความดีอยู่3อย่างนะครับความดี3อย่างนี้ที่เราจะต้องเลยครับเราจะต้องทำความดี3อย่างที่เราจะต้องทำความดีที่จะเพิ่มแสงสว่างแห่งชีวิตของเรา นะครับอยู่ในข้อที่14อาจารย์เปาโลบอกว่าความดีที่เราจะต้องทำก็คือว่าจงทำทุกสิ่งโดยปราศจากการ บ่น เห็นไหม โอ้ยากไหมครับ ยากใช่คุณแม่ยิ่งยากเลยต้องดูสามีต้องดูลูกนะครับลูกไม่ค่อยชอบทำการบ้านนะครับเป็นไงกลับมาจับโทรศัพท์เป็นไงคุณแม่เป็นไงครับ มีใครไหมครับชอบอยู่กับคนบ่นมีไหม บ่นวันละนิดจิตแจ่มใสมีไหม พี่น้องที่รักครับ บ่น ได้แต่ไม่ ดี นะ แต่ก็ต้องแยกเป็นประเด็นด้วยการบ่นลักษณะการบ่นก็คือคนที่กันเลยครับ กำลังอัดอั้นตันใจรู้สึกไม่ พอใจก็เลยอุ้ยบ่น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 นะ เราต้องแยกแยะว่าเรากำลังบ่นเรื่องอะไรเราอยากให้สิ่งที่นั้นเกิดขึ้นใช่ไหมบ่นก็จริงใจก็คิดคาดหวังอยากให้มันมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นใช่ไหมครับเลยบ่นนะครับ การบ่นตอนนี้อาจารย์รู้ว่าอย่าจงทำทุกสิ่งโดยปราศจากการบ่นอาจารย์เปาโลกันบอกว่าไม่ได้เรื่องการบ่นในเรื่องในบ้านของเราในสิ่งที่ไม่เรียบร้อยแต่อาจารย์บอกว่าอย่าบ่นพระเจ้า นะครับถ้าเราไม่พอใจอะไรอย่าไปตำหนิพระเจ้า นะครับไอ้เราบ่นกันแล้วก็มันไม่ใช่บาปหรอกครับเพราะเราอยากจะให้เกิดขึ้นแต่ ถ้าเป็นไปได้ ก็เปลี่ยนคำบ่นเป็นคำ กำลังจะบ่น ไม่ทำการบ้านขอบคุณพระเจ้าเยอะเห็นไหม เปลี่ยนการบ่นเป็น โอ้ดีไหมครับ นี่คือลักษณะของผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะเขาชื่อว่านะครับผมจำชื่อเขาไม่ได้แต่เขาเป็นคุณยายของฮัดสันเทเลอร์ ฮัดสันเทเลอร์ไม่รู้ว่าพ่อแม่เขาไปอยู่ไหนแต่ไม่ได้เลี้ยงดูเขาแต่เขาดูกับคุณยายและฮัดสันเทเลอร์เป็นคนที่ดื้อมาก นะครับ สัมมาเลเทเลยล่ะครับเททุกอย่างนะครับแต่คุณยายนั่งอยู่บ้านอธิษฐานทุ่มหัวใจอธิษฐานอธิษฐานอธิษฐานจนวันหนึ่ง ฮัดสันก็ เกเรมาดึกๆก็ยังเห็น คุณยายนั้นอธิษฐานเพื่อเขา สุดท้ายโดยคำอธิษฐานของ คุณแม่ฮักสันเทเลอร์คุณยายไม่ใช่ก็เท่ากับคุณแม่นะยายเลี้ยงมาคุณแม่ก็ โอ้โหทำไม มีพระเยซูเหรอนี่ทำไมคุณยายพูดกับใครอยู่ฮัดสันก็เลยวันหนึ่งว่า อธิษฐานว่ามีพระเจ้าไหมในโลกใบนี้ นะพระเจ้าเข้ามาในฮัดสันเทเลอร์ เปลี่ยนแปลงฮัดสันเทเลอร์ไม่คุณยายไม่ต้องบ่นโอ้ฮัดสันเทเลอร์รักพระเจ้ามากฝึกฝนชีวิตสุดท้ายแล้วพระเจ้าใช้ฮัดสันเทเลอร์ไป เป็น mission บุกเบิกแผ่นดิน จีนครับโอ้โหฟิกปืนใส่ไว้ผมเปีย ประกาศข่าวประเสริฐโอ้พูดเรื่องข่าวประเสริฐเขาคอมมิวนิสต์จะมาจับกระโดดจากหลังคาบ้าน นะครับ รับใช้พระเจ้านะ นั้นการบ่นที่ อาจารย์เปาโลบอกว่าให้ระมัดระวังเพราะว่าถ้าเราบ่นอย่างนี้แสงของเรามันจะค่อยๆดับไป แสงแห่งชีวิตของเรามันจะไม่ค่อยมีแสง นะครับ ก็คือว่าอย่าบ่นพระเจ้าในอพยพบทที่16ข้อที่2ข้อที่3ได้กล่าวอย่างนี้ ชุมนุมชนอิสราเอลทั้งปวงก็พากันบ่นต่อว่าโมเสสและอาโรนในถิ่นทุรกันดาร คนอิสราเอลกล่าวแก่ท่านทั้งสองว่าพวกข้าพเจ้าตายเสียด้วยพระหัตถ์ของพระเจ้าตั้งแต่อยู่ในประเทศอียิปต์ ขณะเมื่อนั่งอยู่ใกล้หม้อเนื้อและรับประทานอาหารอิ่มหนำจะดีกว่านี่ท่านกลับนำพวกข้าพเจ้าออกมาในถิ่นทุรกันดารอย่างนี้เพื่อให้ชุมนุมชนทั้งหมดหิวตายเท่านั้น คนอิสราเอล ตอนแรก ร้องต่อพระเจ้าพระเจ้าเราลำบากเหลือเกิน ฟาโรห์ทำให้เราทำงานหนัก ฟาโรห์น่ะลูกเราออกมาเป็นผู้ชายฆ่าทิ้งหมด ร้องหาพระเจ้าเมื่อพระเจ้าช่วยพระเจ้าแหวกทะเลแดงให้พระเจ้าอวยพรนะครับพระเจ้านำมาไปได้ครับสุดท้าย บ่น โอ้ยตายอยู่ที่อียิปต์ก็ยังดีไม่น่าพาเรามาที่นี่เลยอูดเนี่ยบ่นผู้รับใช้โอ้โหก็เท่ากับบ่นพระเจ้านะครับ ฉะนั้น อาจารย์เปาโลยังว่าถ้าเราบ่นพระเจ้าอย่างนี้ เป็นการที่เราไม่ให้ เกียรติกับพระเจ้า บอกคนข้างๆว่าไม่บ่นแล้ว โยบก็เช่นเดียวกัน โยบนี่จากเศรษฐีกลายเป็นคนจน เป็นฝีทั้งตัวหัวจดเท้าโยบบ่นไหมครับ โยบบอกว่ายังไง ขอบคุณพระเจ้า เรารับสิ่งดีเราก็รับสิ่งไม่ดีด้วยเพราะว่าพระเจ้ามองดูอยู่ อาเมน เราต้อง ขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าช่วยเหลือเราพี่น้องครับเราจะไม่บ่น เปาโลไม่บ่น โยบไม่บ่น ประดับ เกือบบ่น โอ้จะเล่าให้ฟัง น่าบ่นจริงๆนะ 3-4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ตั้งแต่เข้าสู่สงครามฝ่ายวิญญาณครับพี่น้อง ทั้งน่าตื่นเต้นแล้วก็น่าบ่นนะครับ คุณยายนะครับจากแข็งแรงดีป่วยนะครับแทบตาย นะครับหมอบอกว่าเต็มที่อยู่3 วันหายใจเองไม่ได้นะครับแต่ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้ารักษานะครับขอบคุณพระเจ้า คุณหมอก็อัศจรรย์ใจไม่นั้นแอร์ที่บ้านก็ เสียอีก โอ้ ปั๊มที่บ้าน เสียอีก ปั๊มที่โบสถ์ เสียอีกโอ้ แล้วก็เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ขับรถมาโบสถ์แล้วก็ไปรับใช้ไปเยี่ยมพี่น้อง กลับไปถึงบ้าน หม้อน้ำแตก โอ้โหพระเจ้า น่าบ่นไหมฮะ กำลังจะบ่นเลยนะครับ กำลังจะบ่นเลยรู้ไหมครับผมไปนั่งในโซฟา อธิษฐานอยู่1 ชั่วโมงพระเจ้า พระองค์เห็นใช่ไหมเนี่ย พระองค์มองอยู่ใช่ไหมโอ้ขอบคุณอธิษฐานมีความสุขมาก มีความสุขจริงๆ แล้วก็ประมาณ6 โมงเย็น อธิษฐานแล้วก็กำลังจะออกไปรับลูก เจอสิ่งหนึ่ง เดี๋ยวตอนท้ายจะเล่าให้ฟังว่าเจออะไรนะ กักไว้ก่อน ช่วย ทบเตือนด้วยนะครับถ้าผมไม่ได้พูดนะ เกือบจะบ่นแล้ว พี่น้องที่รักเราจะเป็นแสงของพระเจ้าเราจะต้อง ไม่บ่น บอกคนข้างๆว่าไม่บ่น นะครับนั่นคือความดีนะฮะ การที่เราไม่บ่นนั้นเป็นการกระทำความดี ถ้าคนผ่านบ้านเราโอ้ เราบ่นเราก็พูดไม่ดีนะครับ คนเขาจะเห็นความดีเราไหมฮะ ไม่เห็นแล้วเขาจะสรรเสริญพระเจ้าไหม ไม่นะครับไม่นะครับอย่างที่สองคือว่าจงทำทุกสิ่งโดยปราศจากการทุ่ม เถียงกันนี่เริ่มแล้วบ่นนี้อาจจะเป็นเรื่องคนเดียวแล้วแต่ทุ่มเถียงกันเนี่ยเริ่มเป็นพรรคเป็นพวกแล้วเริ่มมาเป็นสองคนแล้ว ก็คือว่าฉันก็ถูก ของฉันก็ ถูกเหมือนกันนี่ หลายครั้งนะครับ เราต้องบอกว่าเป็นสถิติของ ประเทศไทยนะครับ8 คู่แต่งงานกัน นะครับหย่ากันไป6 คู่อีก1 คู่มาลอมมาล่อนะครับรอดแบบแก้วล้าวอีกประมาณ1 คู่นะ เพราะอะไรครับเพราะว่าฉันก็ สุดท้ายก็ถูกทั้งคู่ <laughs> เลยอยู่ด้วยกันไม่ได้ นะฮะการทุ่มเถียงกันนะครับเป็นสิ่งที่ พระเจ้าบอกว่าเป็นอุปสรรคที่ทำให้แสงของเรานั้นไม่ส่องออกไป อาจารย์เปาโลจึงเตือนนะครับนางสองคนนะครับในฟิลิปปีบทที่4ข้อที่2ฟิลิปปีบทที่4ข้อที่2พี่น้องอ่านพร้อมกันครับ1 2 3อาเมน นะครับถ้าเราปองดองกันในองค์พระผู้เป็นเจ้าเราไม่ทะเลาะเราไม่เถียงกัน แสดงว่าเรากำลังเชื่อฟังพระคำของพระเจ้าเรากำลังฟังอาจารย์เปาโลอยู่แล้วแสงของเรานั้นก็จะเริ่ม ส่องขึ้นมาพี่น้อง ถ้าลองทะเลาะกับพี่น้องสักคนหนึ่งเรารู้สึกเป็นไงครับ หมดแรง หมดไฟ มองหน้าแล้วก็ นะ ไม่อยากมองใช่ไหม นั่นแหละ ถ้าเรามาถึงตรงนี้ ซาตานชอบนักแล ในครอบครัวก็เหมือนกันเมื่อไหร่ก็ตามเรามีทะเลาะกันเรามองเราไม่เห็นลงรอยกันนะครับโอ้โห มันยิ้มเลยมันบอกว่าเป็นเวลาที่ฉันจะทำการของฉันแล้วเตรียมลัก เตรียมฆ่าแล้วก็เตรียม ทำลาย นี่เป็นเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องโกหกเพราะพระเยซูว่ามารกำลังวนเวียนอยู่ รอบๆ ดุดสิงแล้วก็ คำรามนะ อาจารย์เปาโลรู้ว่าถ้าพี่น้องฟิลิปปีทะเลาะกันถ้านางยูโอเดียและก็นางสินตเคทะเลาะกันโบสถ์ของพระเจ้า แตกนะครับโบสถ์ของพระเจ้าคริสตจักรเมืองฟิลิปปีไม่มีทางส่องสว่างไม่เป็นแบบอย่างให้ชุมชนไม่มีแสงสว่างแล้วก็คนจะเดินผ่านไปอุ้ยคริสเตียนก็งั้นๆแหละรักกันแต่ปาก โอ้ แต่ ขอบคุณพระเจ้า ถ้าเราไม่ทะเลาะกัน เราก็จะเป็นแสงของพระเจ้า อาเมน บอกคนข้างๆได้ไหม ไม่ทะเลาะกัน โอเค ทบทวนหนึ่งคืออะไรครับหนึ่งคือไม่ สอง ไม่ทะเลาะกันนะ ถ้าทะเลาะกันทำไงครับ ตีกัน <laughs> ถ้าไม่ทะเลาะกันแล้วทำไงครับ ถ้าทะเลาะกันอยู่เราต้อง คืนดีกันนะรีบคืนดีกันนะโอ้ขอบคุณพระเจ้าหลายคนคืนดีกันแล้วนะครับ คืนดีกันตั้งนานแล้วขอบคุณพระเจ้า พี่น้องขอบคุณพระเจ้าเมื่อเราคืนดีกันเราก็ขอบคุณพระเจ้าว่าเรากำลังทำตามถ้อยคำของพระเจ้าเรากำลังเพิ่มแสงสว่างชีวิตความดีนี้ต้องทำนะครับ การที่เป็นคน ถกเถียงเนี่ยมันเป็นเรื่องทำบ่อยๆเนี่ยมันจะเป็นลักษณะอะไรครับ นิสัยออกยากนะครับ พี่น้องที่รักครับ อีกอย่างหนึ่งอย่างที่สามที่จะทำให้เรามีแสงสว่างแห่งชีวิตส่องสว่างอย่างที่อาจารย์เปาโลอยากให้เห็นอยากให้เกิดขึ้นความดีที่สามที่จะเพิ่มแสงแห่งชีวิตของเราตรงนี้สำคัญมากๆนะครับตรงนี้สำคัญที่สุดนะครับก็คืออะไรครับอยู่ในข้อที่3ใจความหลักที่3ก็คือว่าจงยึดมั่นใน พระวาทะแห่งชีวิตอาเมน เราต้องยึดมั่นในพระวาทะแห่งชีวิตถ้ามีอะไรที่เราคิดเห็นไม่ตรงกันนะครับเราต้องมาที่พระคำของพระเจ้าว่าพระเจ้าสอนเราอย่างไร อาเมน งั้นเราต้องยึดถ้อยคำของพระเจ้านะครับว่าพระเจ้าต้องการให้เรานั้นได้ทำอะไร มาถึงว่าพระเจ้าสอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอดอาหารเรื่องการอธิษฐานและพระเจ้ายังสอนเราเรื่องเกี่ยวกับการทำสงครามฝ่ายวิญญาณด้วยนี่พระคำของพระเจ้าเราต้องยึดไว้นะครับ ในพระธรรมมัทธิวบทที่12ข้อ43ถึง45ขอพี่น้องอ่านอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับ1 2 3อาเมน ขอพี่น้องยืนขึ้นด้วยกันครับพี่น้องที่รักครับเราจะเป็นแสงสว่างเราจะส่องสว่างนะครับแสงสว่างเราจะเพิ่มบอกคนข้างว่าหนึ่งไม่บ่น ไม่เถียง ไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งอะไรครับ เอเมนถูกต้องเมื่อเราทำสามอย่างนี้พี่น้องครับเมื่อเรากำลังจะเป็นแสงเลยแสงที่บ้านของท่านจะเริ่มเปล่งขึ้นมานะครับเมื่อเขาเห็นความดีคนในครอบครัวเห็นท่านไม่บ่นเขาจะบอกว่าว้าว เปลี่ยนไป เขาจะเห็นพระเยซูคริสต์ในชีวิตของเราแสงเราจะวิ่งส่องมากขึ้นคนก็จะว้าวในชีวิตของเราฮาเลลูยานะครับขอพระเจ้าอวยพระพรให้ถ้อยคำพระเจ้าเป็นจริงในชีวิตเราพระเจ้าอยากให้เป็นจริงอย่างนั้นให้เราอธิษฐานด้วยกันครับฮาเลลูยา เอเมนให้เราอวยพรตัวเราว่าเราจะเป็นแสงของพระเจ้าเราจะเป็นคนเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนคำบ่นเป็นคำอธิษฐานโอ้เราจะเปลี่ยนการทะเลาะเบาะแว้งเป็นความรักของพระเจ้าและเราจะให้เกียรติพระวจนะของพระเจ้าเราจะไม่ตกเป็นเครื่องมือของมารซาตานเราจะไม่ให้มารซาตานเข้ามาลักฆ่าและทำลายชีวิตของเราเมื่อเรายึดในพระเจ้าไว้ฮาเลลูยาให้เราอธิษฐานอวยพรเราว่าพระเจ้าพระเจ้าพระองค์อยากให้เราเป็นแสงฮาเลลูยาให้เราอธิษฐานอวยพรตัวเราวันนี้เราไม่ต้องอวยพรคนอื่นอวยพรตัวเราพระเจ้าช่วยหนูด้วยหนูอยากเป็นแสงของพระเจ้าพระเจ้าช่วยผมด้วยผมอยากเป็นแสงของพระเจ้าฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยา เอเมนเอเมนเอเมน ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา มีไหมครับเช้าวันนี้พี่น้องที่โดนวิญญาณรบกวนอยากให้อธิษฐานเผื่อช่วยยกมือขึ้นนะผมอยากอธิษฐานเผื่อท่านมีไหมครับ มีไหมครับมีวิญญาณรบกวนนะครับมีพี่สมพรมีอีกไหมครับ ไม่มีนะครับ ให้เราอธิษฐานเผื่อคุณสมพรด้วยกันนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาวิญญาณแห่งการเป็นทาสของเรา รบกวนเขาและกินใจชีวิตเขานะครับให้เราอธิษฐานขอพระเจ้าปลดปล่อย ชีวิตของเขาด้วยกันนะครับอาเมน พระเจ้าพระบิดาโมทนาพระเดชพระคุณของพระองค์พระเจ้าขอขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าเป็นแสงสว่างพระองค์เจ้าค่ะพระเยซูเจ้าค่ะขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาปลดปล่อยพระองค์เจ้าค่ะพระเจ้าคุณสมพรออกจากการเป็นทาสของการเป็นกินเหล้าติดเหล้าข้าแต่พระบิดาเจ้าค่ะขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาขอพระเยซูคริสต์เจ้าที่อยู่ภายในชีวิตของเขานั้นได้เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงเขาอย่างอัศจรรย์พระเจ้าค่ะจากการติดเหล้านั้นเขาจะเลิกกินเหล้าข้าแต่พระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดพระเมตตาข้าแต่พระบิดาเจ้าค่ะขอการปลดปล่อยของพระเจ้ามาถึงเขาขอฤทธิ์อำนาจแห่งพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าชโลมชำระศีรษะเขาจดปลายเท้าโอ้เราขอขอบพระคุณพระองค์เราสรรเสริญยกย่องพระองค์เราอธิษฐานขอมอบคุณสมพรไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนครับผมขอเชิญนั่งครับ อาเมน